วันนี้เว้ยเจอ mod ตัวหนึ่งมา ที่เกี่ยวกับการแบบขุดแร่ทีเดียวแล้วก็ตัดไม้ทีเดียวอ่ะ ซึ่งที่ผมมารีวิว mod ครั้งเนี้ยมันมีความพิเศษอยู่เว้ย เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงขอสร้างโลกมาก่อน อ่ะ หลักๆถามว่าทำอะไรได้บ้างครับ ก็และอันแรกนะครับ มันสามารถกดย่อแล้วก็ตัดไม้ทีเดียวได้ แล้วก็เอาไว้สำหรับคนที่ขี้เกียจปีนไปตัดไม้อะแต่ว่ามันไม่ตัดใบไม้ให้ อ่ะ ส่วนอย่างที่สองก็คือเราสามารถกดย่อแล้วก็ขุดแร่ที่มันอยู่รอบๆตัวเราแบบให้มันหายไปทีเดียวได้ นี่ กดย่อแล้วก็ขุดฐานปุ๊บ มันจะรวมไว้ที่เดียวกันด้วย ข้อดีของมันอีกอย่าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถขุดหินได้แบบจำนวนเยอะๆได้ แบบเป็นช่องเลยอะมันก็จะรวมเอาไว้อยู่ที่เดียวเหมือนกัน ส่วนวิธีการเข้าหน้า setting ของ mod นี้นะครับ ให้ทุกคนเปลี่ยนปุ่มก่อนให้มันเหมือนแบบผม ให้เลื่อนไปที่คำว่าทัชเลื่อนไปที่ทัชแล้วก็ไปที่โหมดอะไรสักอย่าง แล้วก็เปลี่ยนเป็นจอยสติ๊กนะครับ ตอนแรกมันจะเป็นสองนี้อยู่ ให้เปลี่ยนเป็นจอยสติ๊กมันจะเป็นแบบนี้ นี่พอได้ปุ่มแบบนี้แล้วใช่ไหม ให้เรากดย่อแล้วก็มองขึ้นไปด้านบน แล้วก็กดปุ่มเครื่องหมายบวกที่มันอยู่มุมขวาล่าง แล้วก็มันจะเข้าหน้าแบบนี้ แต่ว่าตอนมองขึ้นไปด้านบนอ่ะ มันต้องมีพื้นที่พอสมควรในการมอง อ่ะ เดี๋ยวผมจะบอกเขาเรียกว่าอะไรวะ setting ว่าแต่ละอย่างทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเลื่อนมาตรง quick setting แล้วก็เปิดไปก่อน ซึ่งไอเนี้ยเวลาเรากดย่อแล้วก็มองไปด้านล่างแล้วก็กดปุ่มบวกอ่ะ มันจะเป็นการเปลี่ยนโหมดแบบรวดเร็ว แบบว่าจะขุดแบบโหมดไหนหรือว่าจะกดปิดก็ได้โหมดอโหมด1x1 1x2 3x3 แล้วก็เดี๋ยวครับ ส่วนนี้ max size คือเราสามารถแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ เพิ่มจำนวนการขุดหรือว่าลดจำนวนการขุดก็ได้ ให้มันจำกัดอยู่ที่เท่าไหร่อ๋อแล้วก็ขอย้ำด้วยนะครับ เวลากดตั้งค่าเสร็จแล้วให้กด submit ด้วยนะครับ นี่แล้วก็โหมดนี้เขาเรียกว่าอะไร อ๋อ เหมือนเป็นโหมด ขุดทางบันไดลงไปอ่ะ อ๋อ นี่ทำเป็นทางบันไดได้เลย นี่ เดี๋ยวลองโหมดอื่นก่อน อันนี้คืออะไร โหมดนี้คือ อ๋อ ขุดทางขึ้นไป จริงๆกดปิดได้ก็ได้นะ เออ กดปิดได้ กดปิดแล้วมันขุดแร่ได้ไหม ไม่ได้ละ ตัดไม้น่าจะไม่ได้ละ เออ ให้ลองปรับเป็นออกอะ อ่ะ สมมติ เฮ้ย ใช้ที่ขุดซิลทอดในการขุดหิน เพื่อผมอยากฟาร์มหินเฉยๆ ก็ลองขุดดู ปึ๊บ โอ้โอ้โห เยอะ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  โอ้รวยรวยรวย อ๋อ ในถ้ำมันก็ปรับ setting ก็ได้ไป แต่ว่าต้องมีพื้นที่กว้างๆหน่อย ให้มันมองด้านบนได้เยอะๆ อันนี้ area คืออะไรอ่ะ น่าจะเพิ่มระยะ อันนี้ delete block เหมือนเป็นการลบบล็อกอะ เอาไว้กันแหลกเฉยๆ อันนี้โชว์อะไร เหมือนโชว์ขอบตอนที่เราทุบอันเนี้ย ไม่ใช่เบอร์ คืออะไรอ่ะ อ๋อ ผมลืมกด submit เขาว่าทำไมมันไม่ทำงาน กด save แล้ว โอเค อุ้ย อุ้ย อ๋อ เหมือนตรง area เอาไว้ปรับขนาดระยะการขุดเพิ่มขึ้น อ๋อ ไอ้ตรงโชว์อะไรสักอย่างเหมือนเป็นการโชว์ว่าบล็อกกำลังถูกทำลาย แต่ว่าผมว่ามันแหลก ปิดดีกว่าอันนี้ เนี่ย ปิดเลยมันแหลก โอ้รวยรวยรวย เฮ้ย ข้อดีของมันก็คือมันจะรวมบล็อกเอาไว้ตรงกลางเลยอะ เออ ดีเหมือนกัน เอาไว้เคลียร์พื้นที่ก็ได้ แบบเอาไว้สร้างของใต้ดินอะไรแบบเนี้ย หรือว่าเอาฟาร์มหินก็ได้ ฟาร์มพวกอันนี้ก็ได้ พวกถ่าน ฟาร์มพวกถ่านได้ เฮ้ย ถ้าผมใช้ delete บล็อก ปึ๊บ สมมติว่าผมอยากหาแร่อย่างเดียวอะ กด delete บล็อกไป มันจะ delete บล็อกที่เราขุดไปไหมนะ เออ มันลบไปเลย ลองปรับเป็น 3 คูณ 3 ดิ อ๋อ 3 คูณ 3 อันนี้น่าจะเหมาะกับการขุดหาแร่พอดีเลย เออ กดเปิดก็กดย่อเอา แล้วก็เปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆ เออ ก็ถ้ายังไงก็ขอจบการรีวิวเป็นเพียงเท่านี้ก่อนละกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย